สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาที สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบรองชนะเลิศ สองนาฬิกา เรอัล มาดริด-เชลซี ยูฟ่าทีวี หกนาฬิกา วอชิงตัน วิซาร์ด ซานอันโตนิโอ สเปอร์ หกนาฬิกา ออร์แลนโด เมจิก แอล เอ เลเกอร์ หกนาฬิกา ฟิลาเดลเฟีย เซเวนตี้ ซิกเซอร์ส โอกลาโฮมา ซิตี้ ทันเดอร์ หกนาฬิกา ดีทรอยต์ พิสตันส์ แอตแลนตา ฮอค หกนาฬิกาสามสิบนาที นิวยอร์ก นิก ฟีนิกซ์ ซัน หกนาฬิกาสามสิบนาที โตรอนโต แรปเตอร์ส คลีฟแลนด์ คาวาเลียส เจ็ดนาฬิกา มินเนโซตา ทิมเบอร์วูฟ ยูทาห์ แจ๊ส เจ็ดนาฬิกา ไมอามี่ ฮีท ชิคาโก บูลส์ เจ็ดนาฬิกา นิวออร์ลีน เพลิแกน แอล เอ คลิปเปอร์ แปดนาฬิกา เดนเวอร์ นักเก็ต เมมฟิส กริซลี่ เก้านาฬิกา ซาคราเมนโต คิง ดัลลัส มาเวอริก